โอเค วันนี้นะ หิวหรือยัง วันนี้พวกหนูได้ทานข้าวอบนะคะ ข้าวอบ มีอันนี้ชิ้นปลา มันเป็นปลาแซลมอน หนูไม่เคยกินหรอ ทีนี้แล้วก็มีซอส แล้วก็มีสลัดผักด้วย เดี๋ยวหนูกินสลัดผักให้คุณครูดูด้วยนะลูกนะ แล้วก็มีอะไรเอ่ย มีไส้กรอกใช่ไหม และอันนี้แกะออกมามันเป็นสาหร่ายนะลูกนะ เดี๋ยวแกะให้ดู แกะสาหร่ายออกมาแล้ว ให้เก็บไปทิ้งขยะ ทีนี้พอแกะสาหร่ายออกมาแล้วมันจะมีพลาสติกใช่ไหมลูก เอาไปทิ้ง ทิ้งอะไร ทิ้งถังขยะ ทีนี้ดูนะสาหร่ายมันมีข้างล่างเห็นไหมลูก เห็นไหมไอ้ตรงขาวๆที่มันเป็นซองอ่ะ ห้ามกินนะลูกนะ กินแค่เฉพาะสาหร่ายมันเป็นสารกันชื้นหนูกินไม่ได้ เป็นอันตรายโอเคไหม
มันคือยาพิษเหรอ
มันคือยาพิษ แต่ว่าเอาใส่ไว้ไม่ให้สาหร่ายมันไม่กรอบโอเคไหม อ่ะ หิวหรือยัง อ่ะหิวตอนนี้หิวหรือยัง อ่ะอันนี้เขาเรียกว่าน้ำชาเขียวนะลูกนะอ่ะเชิญค่ะ ทานเลย ทานเลย ใครจะกินเป็นแบบซูชิก็กินเลย
ปั่นเป็น
นั่นแหละอาจิ้มซอสได้เลย กินเลยลูก สนุกกับการกินอู้อร่อยมากๆ วันนี้เรามีระวังแก้วหกนะลูกนะ ระวังแก้วน้ำหนูหกนะ ดูดีๆนะลูกนะ จับดีๆนะ
ตอนนี้ครูทำอร่อยจัง
ขยะใส่กระเป๋ากางเกงไว้ก่อนก็ได้ ขยะใส่กระเป๋ากระโปรงไว้ก่อนก็ได้ อร่อยไหม เป็นสีขาวๆเขาเรียกมายองเนสนะลูกมันเป็นซอสเหมือนกันเหรอลองจิ้มดู ลองจิ้มดูสิ อร่อยไหม โอ้เก่งจังเลย กินผักเก่งมาก อย่าลืมกินผักด้วยนะลูกนะ วันนี้มีสลัดผัก ปูอัดไข่กุ้ง อย่าลืมทานผัก ใช่ค่ะ ทานผักเลย เก่งมากลูก ค่ะ ผักอร่อยมากๆ และมีประโยชน์ด้วยใช่ไหมคะ ผักมีอะไรลูก ผักมีอะไร มี <laughs> ผักมีวิตามินนะคะ กินเลย <laughs> เด็กๆ enjoy มากวันนี้ อร่อยไหมคะเป็นหนึ่ง อร่อยครับ <laughs> วันนี้มีแขกรับเชิญมาใหม่ อันนี้จริงๆแล้วเป็นเด็กศูนย์นะคะ แต่วันนี้เด็กศูนย์ปิดนะคะ ก็เลยมาเล่นโรงเรียนคุณครูเลยให้มาทานข้าวด้วยนะคะ <laughs> ใครที่ไม่กินสาหร่ายก็เก็บไว้กินสนามเด็กเล่นได้ลูก
วันนี้คืออะไรครับ
ครับ
ครับครูครับ
ค่ะ อันนั้นคือไข่กุ้งลูกกินได้ค่ะ ลองกินดูสิ อืม อืม ค่ะว่าไงลูก
ต้องมาแก้ครับ
ค่ะ
อร่อยอ่ะ
อืม <laughs> เออ กินปลาแซลมอนดีกว่ากินสิ ไม่อิ่มบอกคุณครูนะลูกนะ ไม่อิ่มเติมใหม่
ครับ
ครับไม่อิ่มก็เติมอีก
เติมหลายรอบเลยครับ
โอ้เติมหลายรอบเลยเหรอ
ครูคะแกให้หน่อย
<laughs> มาคุณครูแกะให้ลูก
ไฟ
ขอบคุณค่ะอ่ะ
ก็ลูกชิ้น
กินผักเก่งๆ ปลาโถบื้อกินแบบเต็มเต็มคำ อืม เก่งมากเลยลูกอู้อันนี้คืออะไรน่ะ มะเขือเทศ คุณครูลืมน้ำให้พาเหรอลูก คุณครูขอโทษ ขอบคุณค่ะ เติมน้ำอีกเหรอครับ อ่ะ จับดีๆนะ บุฟเฟ่บุฟเฟ่บุฟเฟ่ทุกอย่าง เติมได้หมดทุกอย่าง อ่ะมา ใส่นมไหม
ครับ
โอเคครับป่ะ น้ำอีกลุกขึ้นมาค่ะ ลุกขึ้นมาเลยค่ะลูก พี่เบสเติมน้ำให้น้องหน่อยค่ะเดินไปหาพี่เบสเลยลูกใครเติมน้ำอันนี้จะเป็นไซส์ของปฐมนะคะ ก็จะใหญ่หน่อย <laughs> เอาแบบว่าจุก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  นี่อย่าคิดว่าไม่หมดนะคะ หมดค่ะ